ดูดวงชาวราศีเมถุน ผลวันที่สามสิบสิงหา เสี่ยมเซียงซีครับเซียมซีได้เบอร์หนึ่งครับผมเบอร์หนึ่งถือว่าดีมากนะ เอาแต่ก็แล้วแต่ที่แต่ถ้าสำหรับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาหมอซันตีความดวงนี้ดีมาก เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ท่านไม่ดีถ้าท่านบอกว่าอาจารย์ดีตรงไหน สังเกตให้ดีครับศัตรูหมู่มารกลั่นแกล้งหรือเปล่าโดนกลั่นแกล้งคุณไสยเปล่ามนต์ดำเปล่าครับสิ่งเหล่านี้ฟังดูอาจจะงมงายสำหรับใครบางคนแต่สำหรับเรื่องดวงชะตาไม่เชื่อไม่ได้ ครับโดนปิดกั้นไว้หรือเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องระวังครับผมเพราะฉะนั้นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบภัยรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับโบราณโบราณว่าไงการแก้คุณไสยมนต์ดำครับสมัยก่อนเขาทำไงเขาไม่ทำกันต่อหน้า ครับลับหลังแต่หมอซันว่าสมัยนี้หนักกว่า ครับกำลังจะเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งปุ๊บล่วงเลย ครับผมโดนอะไรเข้าไปเพราะว่ามันต้องแข่งขันกันมันน่ากลัวนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาผาเก่านะจ๊ะไม่ใช่ปลูกเสกเองนะ จะบางคนอาจารย์ปลูกเสกเองมา ครับผมไปซื้อมาเป็นลัง ไม่ใช่ อันนี้วัดบวรครับวัดบวรของแท้มันมีของปลอม สองร้อยห้าสิบบาทมันไม่ใช่ของปลอมเขาเอาไว้เอาไว้เอาไว้เอาไปให้ปลูกเสก ครับผมครับผมแต่อันนี้ปลูกเสกแล้วครับผมพิธีเก่าสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับผมและพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารปีเก่านะปีสองศูนย์กว่าเนี่ย ครับผมครับส่งฟรีพระปางสะดุ้งมารปางป่ามามาชอบกระซิบข้างหูเนี่ยโดนจิตโดนใจให้ทะเลาะวิวาทให้พังพินาศเอาให้มันพังให้หมดเลยเคยเจอไหมแล้วเวลาโมโหพวกมารเข้าแทรกพอเข้าแทรกไปไงมันจะทำให้เราพัง มาเฟี้ยงข้าวของ ทำลายด่ามันเอาครอบครัวแตกหมด นั่นคือมารเข้าแทรกนั่นนะคือมนต์อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังมันมีหลายอย่างนะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่มีแต่ผีไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับเมื่อโชคชะตานั้นตกตำแหน่งที่ดีแล้ว เซียมซีได้ที่หนึ่งก็ต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ระบบจะชาร์ลเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอภิมาเศรษฐี นะครับผมดวงชะตาของท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วทำไงก็แบกต่อไปอะดีแล้ว ครับผมเพราะว่าโลกมนุษย์นี้มันโหดร้าย ครับผมเรามาเพื่อแบกภาระเราลงมาเกิดเนี่ยเพื่อแบกภาระดวงชะตานี้เป็นเทวดาลงมาเกิด โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งเอมเมอรัล นะความเล่าร้อนความร้อนแรงครับคนเรามันมีขึ้นมีลงไม่มีใครหรอกนะที่จิตใจจะนิ่งเหมือนดังสายน้ำมันไปบวช <laughs> ไปบวชบางทียังไม่ไม่นิ่งเลย หมอซ้ำไปบวชบางทีก็ไม่นิ่งนะบอกก่อน นะผมไปบิณฑบาตนะเคยบวชบิณฑบาตโยมนี่ก้มลงมาถึงไอ้นี่เลยก้มลงมานะผมแล้วเห็นเห็นไส้ตับไตไส้พุงอ่ะท่านพอเข้าใจไหมเสื้อเวลาท่านท่านไปบิณฑบาตท่านต้องระวังนะ แล้วยิ่งพระใหม่นี่ยังไงนี่ ครับผมพระใหม่นี่บุญกุศลเต็มเปี่ยมเอาง่ายๆเขาเข่งมากครับผมหมอซันพระใหม่ผมก้มลงมานี่โอ้โหเห็นตับไตไส้พุงยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ ครับผมอายุวันโนสุขังพลัง สวดไม่จบแล้ว หันหน้าไปจะเหลตามองไม่ดีเนาะพระใหม่ ไม่ดีไม่ได้ท่านต้องสำรวมต้องระวังเนี่ย ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ครับผมระแวดระวังดวงท่านมีอำนาจบนบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเดี๋ยวจะดีเดี๋ยวจะเฮงเดี๋ยวจะปังเดี๋ยวจะประสบเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะนำนำพาซึ่งความประสบเร็จการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงปกปิดให้หมด ครับปิดให้หมดครับผมเรื่องบางเรื่องท่านไม่ต้องไปบอก คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะเขาอยากรู้ข้อมูลท่าน ครับท่านอย่าเป็นคนโง่เขลาเด็ดขาด โง่เขลาไม่ได้นะท่านต้องรู้เท่าทันคน สมัยนี้เขาเรียกว่ามันมันยุคมิลเลนเนียมยุครุ่นใหม่ครับผมยิ่งรู้รู้เท่าทันยากนะพวกนี้ ครับผมเข้ามาคุยกับปุ๊บท่านก็ต้องฟัง ฟังคำพูดการเจรจาการต่อรองเพราะฉะนั้นดวงนี้หมอซันแนะนำให้ปิดนะปิดก็คือไม่จำเป็นต้องบอกเราจะขับรถอะไรมีแฟนกี่คนมีกิ๊กกี่คนทำอะไรที่ไหนทำอะไรกินอะไรทาครีมอะไรไม่ต้องบอก นะผมไม่ต้องไปแนะนำนะผมนะผมทำในสิ่งคุณงามความดีก็พอแล้วเขาถามแบ่งปันได้ก็แบ่งปันแค่นั้นพอแล้วโอ้ดวงนี้ให้ปกปิด ถึงจะดวงเปิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายไปสีอยู่ในเรื่องชะตา ครับผมเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายครับเฮลั่นก็ต้องเฮไปอย่าไปเครียดเอาชีวิตมีอยู่แค่นี้แหละครับอย่าไปเครียด เอายิ้มหวานเข้าไว้ ยิ้มไม่ค่อยหวานก็ช่างมันเรื่องของผม ครับผม ไมโครโฟนเป็นของผม อย่าไปสนใจอะไรมากนะครับใช้ชีวิตให้มุ่งมั่นดวงของคุณไม่ได้พูดถึงตัวเอง ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งสี่ไม้เท้าแปลว่าอะไรแปลว่าดวงเปิดไง ดวงเปิดบางคนดวงเปิดด้วย ดวงเปิดแต่ว่าไปปิดดวงชะตาตัวเอง ก็คือเศร้าไงความเศร้านี่แหละความเศร้าภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆมารไงหมอซันบอกให้พบเหรียญพระปางสะดุ้งมาร มารมันเข้ามาแทรกมันเกิดโรคซึมเศร้าถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็โรคซึมเศร้าถ้าเป็นไสยศาสตร์มารเข้าแทรก นะผมถ้ามาเชื่อหมอดู <laughs> มารเข้าแทรกแล้วเอง นะผมถ้าไปถ้าไปถามหมอจิตเวชก็บอกนะผมคุณเป็นโรคซึมเศร้าแต่ถ้าเป็นตำราของดูดวงนะตำราของหมอซันนะ บอกได้เลยว่าเองโดนมารเข้าแทรก ถ้ามารเข้าแทรกจิตใจเนี่ยมันจะซึมเศร้าบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายนะ ใจมันซึมเศร้าหมอซันบอก ไล่มารออกมาจากตัวก็คือความใช้ความร่าเริงแจ่มใสกรรมฐานเนี่ยช่วยได้ครับผมแล้วพบพระปางปราบมารนี่เป็นความเชื่อของหมอดู ครับผมมามารมันเข้ามาหรือว่าศัตรูเยอะมากก็นิรันตรายขึ้นอยู่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันท่านท่านเป็นแบบไหนบอกอาจารย์ผมไม่ลบ ผมไม่ลบนี่เลยนิรันตรายไปสู้กับเขาปางปางปราบมารปางภัยรีพินาศ ต้องไปสู้เขาก็ต้องแล้วแต่ไง ครับผมไม่งั้นพบเลยตะกรุดหลวงพ่อจงวัดต่างนอกไปสู้กับเขา นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษายังตกตำแหน่งสิบเหรียญ โอ้โห ไม่รวยให้มันรู้ไป ครับผมถ้าท่านไม่รวยนะครับท่านมันร้องง่อยผมจนมากๆเอ็งผิดปกติแล้วเอ็งผิดปกติแล้ว <laughs> คุณต้องคิดแบบนี้นะบอกโอ้ยผมจนเพราะว่าผมไม่เก่ง อย่าดูถูกตัวเอง นะครับผมคุณไม่เก่งคุณสามารถรวยได้ครับผมถ้าคุณบอกว่าผมโคตรแย่เลยเจอชีวิตตกต่ำคุณก็หาพระเครื่องมาหนึ่งองค์นี่ครูบาอาจารย์มอบให้แล้วอะ ครับผมอย่างเก่งก็องค์แล้วสองร้อยห้าสิบบาทถ้าคุณไม่มีคุณก็เดินไปตามแผงหยิบมามั่วๆเลย ยี่สิบบาทมีขาย ครับผมแล้วพบสักตองค์หนึ่งอ่ะมีพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าลอยอยู่เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติไม่รวยให้มันรู้ไป ครับผมมีของดีของครูบาอาจารย์ไม่รวยให้มันรู้ไปครับผมเพราะฉะนั้นจะงองแงทำไมบอกไม่มีตังค์ซื้อพระอาจารย์ ครับผมไม่มีตังค์นู่นเมืองไทยเยอะแยะไปหมด เดินก็ไปขอหลวงพ่อนะหลวงพ่อครับขอหนึ่งองค์หลวงพ่อหยิบให้เลยรับรอง เอาไป องค์ละห้าบาท ครับผมเอามาพบติดตัวเรารักยิ่งกว่าทองคำ ผมไม่รวยมันลงไปเพราะฉะนั้นตั้งมั่นครับผมมันเกี่ยวกับใจท่านเป็นพุทธานุสติว่าสิ่งชั่วร้ายมันเข้ามาก้ำกายเปล่านี่คือความเชื่อของหมอดู ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งชั่วร้ายไม่เข้ามาก้ำกายดวงเราเปิด อ่าเป็นอย่างนี้เหมือนฮวงจุ้ยเลย นะครับศาสตร์เดียวกันเลยครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆเหมือนกันหมดนะครับไล่สิ่งอัปมงคลออกไปไงดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าดูดวงโดยรวมนะการงานการเงินความรักแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกว่าอย่าหาว่าหมอซันไม่แม่นนะไม่บอกเวลานะ ครับผมเปิดไพ่ขึ้นมาดูเหตุการณ์แล้วก็ส่งคลิปให้สี่นาทีสี่ร้อยบาทแปดนาทีแปดร้อยบาทส่งคลิปให้กับท่านทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า สวัสดีครับ